สวัสด,ดีสบัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องเบืุอทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องตาส้าแล้วคือเกาวืันนี้น้องตาจะพาทุกคนไปยามม้งดักกุ้งนะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นตอนเศร้าเนาะหลังจากที่เราได้ใส่ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปย่มกันเลยนะทุกคนมามันได้หรือไ่ได้เนาะนั้นเราไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบัรยนกาศนิยามเช้าๆเนาะมันก็จะมีหมอกเดี๋ยวมันมันได้หรือไ่ได้ฮะเอาไปเบิงงกันเลยเนาะรุ่นนี้มันสีกบ่

ได้ป่ะด้ามาแบชื <c ười> okay. ้อยหลเติบแล้วทำนี้กันปดลงเออได้แหรววะน้องมันอยู่นั้นเลี้ยป้าตัวทนี้ก็โอเคเลย Chẳng đi là dạy tay đây quá À, khuôn Là của bên chú áo nọ không sợ ống hộ Ta chắc này ยังไว้อีเดียวแรงก็ย้ำหลังที่หนึ่งแล้วทุกคน่อหลังที่สองเนาะตอนนี้กได้หลายยังไม่กินแนะ่ได้ย,ย,ย,ยัได้นีอะไรเติบ biển rất là khô nhờ các đó นี่ทุกคนเบิง้งอันนี้สองล่างไปเอาไปยามล่างที่สามมันจักได้ไมันได้เลยมือเห็นยกๆคือ,อ <laughs> บายแล้วมึงกะ ย้อยเมียวเธอจะตึงมันยื้อไทย,ยหุบบก,กุ้งนีไ่ได้หลายเนาะได้หลายได้หลายมันมันอยู่ทุกคนมนัมนมันเขากระเพาปัดนนี่แล้วนเนาะเข็ดกับเยอกจัดกามที เฮ็ดตามที่แฟนบอกเนะีทอเท่ากันแต่ยังบทหานดน,ะน่าักก่ปิดนี่เมื่อนี้ในบักอะไรลังที่สามลังที่สี่มันีจะเป็นลังที่ห้าแล้ว นนี้ก็จะเป็นล่างทุ่ท้ทยแล้วนะ,วนะทุกคนาปซิวปาซิวีตา, <laughs> ายได้หลายวันเนาะ siêu nè Nghe thai đúng đi đi Bưng đi thưa khôn bưng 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 Hết bò Lại lì đều hao xì Hoa cẩn đó Ô, bốt ở nhạc bà bà siêu rớt rồi nè Lại nó Ờ, lại, lại, lại Này cái lại, lại lên nè ừ. ก,ก,ก็ไเทชคคู่กันเนาะไหลนี้นะทุกคนมานิเด้อ

นี่เบิ่งปลาปลซิวเนื้อมิชื่อแล้วมันขึ้นพุนีเลยงอนั้นมัน